ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม The Moon แล้ววันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Sector เซเว่น เปิดเรื่องมาที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า แท่นขุดเจาะเซเว่นหรือว่าแท่นขุดเจาะหมายเลขเจ็ดใกล้เกาะเจจู ได้มีการค้นพบสัตว์ประหลาดใต้ทะเลในขณะที่กำลังขุดเจาะน้ำมัน ตัดกลับมาที่ช่วงเวลาปัจจุบันในปี สองพันสิบเอ็ด ทีมงานขุดเจาะที่กำลังขุดน้ำมัน ได้เจอกับปัญหาอุปกรณ์ขัดข้อง แม้พวกเขาจะแก้สถานการณ์ตรงหน้าได้ แต่ว่าแท่งขุดเจ็ดก็เริ่มไปไม่รอดแล้ว เพราะว่าหัวสว่านมันติดกับแผ่นหิน ตอนนี้พวกเขาจะต้องค้นหาตำแหน่งขุดเจาะหาน้ำมันใหม่ ซึ่งบริษัทก็เสียเงินไปเยอะมากกับโครงการนี้ จนเริ่มมีความสงสัยแล้วว่าอาจจะไม่เจอน้ำมัน แต่ว่าชางแฮจุนก็ไม่ยอมแพ้ เธอจะหาน้ำมันให้เจอ ภาพก็ตัดกลับไปที่ลูกเรืออีกด้าน ที่ค้นพบกับสิ่งประหลาดโผล่มาตามรอยดูดน้ำกับน้ำมัน พอนักวิทยาศาสตร์ตรวจสอบก็พบว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตประหลาดนี่มันอยู่ใต้ทะเลลึกมากๆ ที่แสงอาทิตย์นั้นส่องไปไม่ถึง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์คิดว่าการที่มันโผล่มาด้านบน ก็คงเพราะว่าด้านล่างขาดแคลนอาหาร และก็คาดว่าการที่มันรอดตายจากสภาพแวดล้อมที่แตกต่าง น่าจะเพราะว่าการผ่าเหล่าการกลายพันธุ์ ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์กำลังอธิบายเรื่องสิ่งมีชีวิตอยู่ ก็ได้มีลูกเรือไปหยิบมันขึ้นมาเล่น ทำให้ปลาตัวนั้นตกลงพื้น แล้วมันก็เป็นอิสระ หลังจากนั้นต่อมาก็ได้มีการเรียกประชุมทีมงาน ว่าพวกเขาได้รับคำสั่งให้เก็บข้าวของกลับ ซึ่งชางแฮจุนก็ไม่พอใจอย่างมาก ที่หัวหน้าล้มเลิก ไม่ทำการต่อสู้เพื่อขุดหาน้ำมันต่อ ในเวลาต่อมา ตาของชางแฮจุนก็ได้มายังที่ขุดเจาะแห่งนี้ เขาเป็นอดีตผู้คุมแท่งขุดเจาะแห่งนี้ และพวกเขาก็ได้พูดคุยดื่มฉลองต้อนรับการมาของอดีตผู้คุมขุดเจาะที่เจ็ด ทางด้านแฮจุน เธอน่ะรู้สึกเศร้าที่ไม่ได้ขุดต่อแล้ว เธอนึกถึงพ่อที่เสียชีวิตในการขุดที่แห่งนี้ จนตาน่ะตัดสินใจไปพูดคุยด้วย เพื่อให้มีเวลาในการขุดเจาะมากขึ้น จนผู้คุมคนล่าสุดต้องยอมแก่ วันต่อมาพวกเขาดำน้ำลงไปเพื่อสำรวจเสาขุดเจาะน้ำมัน ในขณะที่ไม่มีคนอยู่เฝ้าเชือกเสาตรึงคนดำน้ำ ก็ได้มีบางอย่างพุ่งมาชนเข้า จนสายนั้นถูกปลด และนั่นน่ะก็ทำให้พวกเขาจมลงไปใต้น้ำลึกขึ้นเรื่อยๆ พอทีมงานเห็นก็ได้รีบดึงขึ้นมาทันที แต่มันก็สายไปแล้ว เพราะมีคนตายคนหนึ่ง หลังจากที่ชางแฮจุนถูกช่วยชีวิตเอาไว้ เธอน่ะก็ตื่นขึ้นมา และก็ต้องทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ว่าอยู่ๆก็มีร่างของนักวิทยาศาสตร์หล่นมาตรงหน้าเธอจนตาย ซึ่งผู้ต้องสงสัยนั่นก็คือจีซุน เพราะพวกเขานั้นเจอบางอย่างที่คล้ายกับน้ำอสุจิบนตัวของเธอ เหล่าทีมงานก็เลยออกตามจับตัวเขา ทางด้านชางแฮจุน เธอก็รู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกไป และก็ไม่ชอบมาพากล เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่เธอเจอกับคิมที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ย เหมือนกับเธอพยายามจะบอกอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่ได้บอก ชางแฮจุนก็เลยไปที่ห้องวิจัย และก็พบเห็นอะไรบางอย่าง มันคล้ายกับคราบอสุจิ ทางด้านคุณหมอที่กำลังตรวจสอบกับหยดขาวที่เหมือนกับน้ำอสุจิ ก็รู้สึกว่าเหมือนมีใครเนี่ยมาหา พอไปดูด้านนอกก็ไม่เจอใคร และไม่นานเขาน่ะก็ถูกฆ่าตาย ตัดมาที่ชางแฮจุน เธอก็เดินตามรอยไปเรื่อยๆจนเจอกับหัวหน้าผู้คุมที่เพิ่งออกมาจากห้องพยาบาล หัวหน้าผู้คุมก็รีบแจ้งให้กับทุกคนรู้ว่าหมอของพวกเขาน่ะตายแล้ว และศพของคิมก็หายไปด้วย ซึ่งทุกคนน่ะก็สงสัยว่าเพราะจีซุนก็เลยรีบเดินทางไปตรวจสอบว่าอยู่ไหม แต่พอไปถึงน่ะก็เห็นว่าเขาถูกเล่นงานจนเลือดออกแต่ว่ายังไม่ตาย จีซุนก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาเจอสัตว์ประหลาดทำร้าย ทันใดนั้นก็เกิดคลื่นยักษ์จนแท่นขุดเจาะสถานไปทุกที่ เขาก็เลยใช้จังหวะนั้นรีบวิ่งหนี พวกชางแฮจุนก็เลยรีบตามไปจนเจอกับสัตว์ประหลาดที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ และไม่นานจีซุนก็ถูกสัตว์ประหลาดเล่นงานจนตาย พวกชางแฮจุนน่ะก็เข้าไปมองแล้วก็เห็นว่ามันกำลังกินศพเป็นอาหารอยู่ ไม่นานเธอก็เลยรีบวิ่งไป และก็บอกกับทุกคนเรื่องของสัตว์ประหลาด พร้อมกับบอกให้รีบหนีไป แต่ว่าอดีตผู้คุมขังก็ตัดสินใจจะไปเผชิญหน้ากับมัน เขาหยิบปืนเพื่อจะไปลุย และคนอื่นก็ขอตามไปด้วย จนสุดท้ายพวกเขาก็ได้เจอกับสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดพยายามจะฆ่าทีมงานทุกคน แต่ก็โดนตากับชางแฮจุน ยิงปืนรัวใส่ แต่มันก็ไม่ตาย และก็บุกเข้ามาเรื่อยๆ ทุกคนก็เริ่มหนีล่าถอย ทางด้านของคุณตาเนี่ยก็หยิบไฟแช็กขึ้นมา แล้วก็เผามันทันที มันถูกไฟเผาทรมาน แต่ก็ยังสามารถขยับได้อยู่ ก่อนจะไล่ล่าพวกทีมงานต่อ ต่อมาทีมงานน่ะก็ลงลิฟต์ แต่มันก็ยังคงตามมายันลิฟต์ และก็พยายามโจมตีโดยใช้ลิ้น ทุกคนที่อยู่ข้างในลิฟต์ก็ได้แต่อยู่นิ่งๆ และชางแฮจุนก็เลยตัดลิ้นของมันทิ้ง จนมันน่ะเจ็บปวด และก็เอาลิ้นกลับเข้าไป และต่อมาเธอน่ะก็ใช้ช่วงเวลาจังหวะนั้น เคลื่อนย้ายลิฟต์ลงไปชั้นล่างทันที และภาพน่ะก็ตัดมาที่ผู้คุมปัจจุบันที่เริ่มมีความสงสัยในตัวของคุณตา เพราะเขาน่ะสังเกตในช่วงที่ตาโยนไฟแช็กใส่เจ้าสัตว์ประหลาดนั่น เหมือนกับว่าแกน่ะรู้ว่ามันกลัวเชื้อเพลิง และเพื่อต้องการความแน่นอน เขาก็เลยถามคุณตา เพราะตอนนี้มีคนตายไปสี่คนแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีใครตายอีก คุณตาก็เลยเล่าเรื่องความจริงให้ฟังว่า เขาน่ะทำลายตู้เก็บปลาสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล และก็เอามันเนี่ยมาจุดไฟเผา แล้วก็เล่าประวัติของมันว่ามันน่ะสามารถทนไฟได้มากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน พวกเขาค้นพบสิ่งมีชีวิตประหลาด และก็ทำการทดสอบจุดไฟเผา ซึ่งมันก็ทนไฟได้นานหลายชั่วโมง จนพวกเขาค้นพบว่ามันคือสิ่งที่นำมาทดแทนน้ำมันได้ เพราะมันคือเชื้อเพลิงรูปแบบใหม่ ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ได้เลย แต่ก็มีคนเนี่ยไม่เห็นด้วย เพราะมันก็คือสิ่งมีชีวิตที่ไม่ต่างจากคนเรา การจะเผามันเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงนั้นไม่ถูกต้อง หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น พวกสิ่งมีชีวิตใต้มหาสมุทรเข้ามาจู่โจมทีมงาน และนั่นนะก็ทำให้แท่งขุดเจาะที่เจ็ดถูกปิดตัวลง แต่ทว่าพอมีการค้นหาน้ำมันใหม่ คุณตาก็ทำการเพาะพันธุ์มันขึ้นมาตัวหนึ่ง โดยที่มีคิมนักวิทยาศาสตร์เป็นผู้ช่วย แต่มันก็เกิดเรื่องขึ้น มันหลบหนีออกมาจากตู้ได้ และก็เหตุผลนั้นทำให้คุณตาเนี่ยฆ่าคิมโดยที่ไม่ตั้งใจ เพราะต้องการปกปิดเรื่องของสัตว์ประหลาด เพื่อไม่ให้คนอื่นรู้เรื่องนี้ พอทุกคนรู้เรื่องนี้ก็ไม่พอใจอย่างมากแต่ว่าทันใดนั้นสัตว์ประหลาดก็บุกเข้ามาและก็พยายามจะกินคุณตาแต่ว่าตาก็ต่อสู้กลับจนมันยอมปล่อยตัวเข้าไป ทางด้านคนอื่นในขณะที่กำลังหนีชางแฮจุนกับคนรักก็ได้ไปเปิดสวิตช์ที่ห้องเครื่องที่มีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างในเพื่อให้คนอื่นสามารถหนีไปได้ซึ่งพวกเธอน่ะก็ทำสำเร็จและก็สามารถเปิดระบบไฟฟ้าได้อีกครั้งแต่ว่าทางด้านทีมงานที่กำลังหนีก็ได้เจอกับสัตว์ประหลาดเข้าพวกเขาก็เลยต่อสู้กับมันและก็หนีต่อในขณะที่กำลังจะหนีรอดผู้คุมก็ทำการปิดประตูเพราะว่าเขาน่ะกลัวมากทำให้คนที่กำลังวิ่งหนีมาไม่สามารถหนีได้และสองคนนั้นก็ถูกฆ่าตาย ทางด้านของชางแฮจุนก็ได้มาที่เรือดำน้ำขุดเจาะแต่ก็พบว่าผู้คุมได้ขึ้นเรือหนีไปแล้ว พวกเธอก็เลยติดอยู่ที่แท่งขุดเจาะแห่งนี้แต่ถึงแม้ว่าเขาจะนั่งเรือหนีเจ้าสัตว์ประหลาดมันก็ตามไปฆ่าเขาได้คุณตาที่รอดมาได้ก็ได้เปิดระบบทำงานของระเบิดเพื่อต้องการจะจมที่นี่ให้หายไปพร้อมกับสัตว์ประหลาดที่อยู่รอบๆพวกชางแฮจุนก็ได้รีบไปหยุดระเบิดแต่ก็ไม่รู้วิธีหยุดก่อนที่พวกเธอน่ะจะเห็นคุณตายืนรอต่อสู้กับเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นพอมันได้รับสัญญาณเรียกจากคุณตามันก็เลยเข้าไปต่อสู้กับเขาทันทีและไม่นานตาก็ถูกสัตว์ประหลาดใช้ลิ้นของมันทิ่มแทงทะลุเขาได้มองดูหน้าของชางแฮจุนเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจุดไฟแช็กเผาทั้งตัวเขาและก็สัตว์ประหลาดไปพร้อมกันเจ้าสัตว์ประหลาดมันก็คิดจะลงทะเลเพื่อดับไฟแต่มันก็ดันลากคนรักของเธอน่ะไปด้วยแต่ว่าเขาน่ะก็รอดมาได้เพราะว่าจับเชือกไว้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นมันก็ไม่ยอมตายง่ายๆมันพยายามจะกระโดดงับกินแต่ว่าชางแฮจุนเธอน่ะก็ขับมอไซค์และก็ดึงเชือกขึ้นมาทำให้แฟนของเธอนั้นรอดตายมาได้และทุกอย่างน่ะก็เหมือนจะจบลงด้วยดีแต่ว่าเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นมันก็ปีนขึ้นมาจัดการกับสองคนอีกรอบและนั่นน่ะก็ทำให้แฟนของเธอสละชีวิตตัวเขาเองเพื่อจะเข้าต่อสู้กับมันก่อนจะโดนมันงับกลางอากาศแล้วก็ลากลงทะเลไปไม่นานมันน่ะก็ขึ้นมาเพื่อจะไล่ล่าเธอต่อแต่ว่าเธอเนี่ยไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็เลยขับมอไซค์เข้าต่อสู้กับมันเธอพยายามจะยิงปืนเผามันแต่มันก็ไม่ตาย ก็เลยขี่มอไซค์หนีและก็ล่อมันมาทางแคบเพื่อจะให้เศษซากเหล็กหล่นทับมันก่อนใช้มอไซค์เป็นตัวจุดระเบิดเผามันแต่มันก็ยังไม่ตายและก็วิ่งไล่ฆ่าเธอต่อเธอพยายามจะหนีเข้าไปข้างในแต่มันก็ตามราวีเธอไม่เลิกจนเธอน่ะล่อมันมายังจุดขุดเจาะและก็วางท่อนเหล็กขุดเจาะทับมันจนมันไม่สามารถหนีไปไหนได้มันพยายามดิ้นรนแล้วก็จะฆ่าเธอ แต่ว่าเธอก็ไม่ยอมแพ้ก่อนที่เธอจะกดปุ่มทำงานของเครื่องขุดเจาะทำให้หัวของเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นโดนเจาะเป็นชิ้นๆและสุดท้ายมันก็ตาย เมื่อเรื่องราวทุกอย่างจบลงระเบิดในก็ทำงานมันได้ระเบิดทำลายทุกสิ่งทุกอย่างชางแฮจุนก็เลยพยายามจะขับมอไซค์หนีก่อนที่เธอจะขี่ลงทะเลหลังจากที่เธอน่ะรอดตายมาได้ก็มาอยู่ตรงท่อนวางความลึกของระดับน้ำทะเลพร้อมกับจุดพลุไฟขึ้นบนท้องฟ้าเพื่อจะเรียกให้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยมาช่วยเธอเธอน่ะรอดตายมาได้แต่ก็ต้องสูญเสียไปเยอะมากทั้งเพื่อนคนรักและก็เรื่องราวในวันนี้จะไม่มีใครรู้มันจะเงียบหายไปพร้อมกับการระเบิดในยามราตรี หลังจากนั้นต่อมาชางแฮจุนก็ได้ขับเรือขุดเจาะและก็ดำน้ำมาที่เสาขุดเจาะน้ำมันใต้ทะเลเพื่อจะมาดูตัวอักษรที่เหล่าทีมงานเขียนไว้เพราะนั่นน่ะคือความรู้สึกของทุกคน และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง ต้องบอกว่าสำหรับหนัง Sector เซเว่น นะครับ ถ้าพูดกันในฐานะหนังของสัตว์ประหลาดนะครับ ที่แบบเขมือบคนนะ หนังอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมาย ยกเว้นงานเอฟเฟกต์ที่เนียบมากๆนะครับ โดยเฉพาะฉากใต้น้ำที่ดูสวยแล้วก็ลึกลับ ส่วนในสัตว์ประหลาดเนี่ยมันก็ดูแหยงๆนะ ก็โอเคเลย เพียงแต่ว่าถ้าใครที่ดูหนังแบบนี้มาบ่อย ก็จะเดาทางได้นะครับว่ามันก็ไม่ได้สดใหม่อะไรมากมายนะครับ ก็คือดูแล้วจบก็จบนะครับ ไม่ต้องไปดูให้มันซีเรียสเนาะ มันมีทั้งความตื่นเต้น ความสยอง สไตล์หนังเอเลี่ยนนะครับที่เราเคยดูกันนั่นแหละ แต่ว่าก็น่าเสียดายนะครับที่หนังเรื่องนี้ไม่มีคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomatoes เลย ส่วนคะแนนจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี นะฮะได้ไป สี่จุดหก คะแนน